วิธีการดูแลรักษาเครื่องลู่วิ่งไฟฟ้า เบื้องต้นมี 10 ข้อหลักๆ มีดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ตรวจสอบปลั๊ก ต้องแน่นครับ อย่าให้หลวม 2. พื้นที่วางตั้งเครื่องต้องเสมอ ไม่ลาดเอียง นะครับ 3. ก่อนสตาร์ทเครื่อง ก่อนเดินทุกครั้งให้วางเท้าเหยียบไว้ขอบเหยียบก่อน แล้วค่อยลงลู่ทุกครั้งครับ 4. ควรห่างจากละอองน้ำ หรือพื้นที่ชื้นครับ นะ 5. เลิกใช้งานควรปิดสวิตช์หลังเครื่อง ทุกครั้งครับ 6. ควรหมั่นตรวจสอบ อย่าให้มีหนูหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในเครื่องโดยเด็ดขาดครับ 7. ควรปฏิบัติ ตามคำสั่งทางร้าน ให้ผู้ที่ขึ้นเล่นน้ำหนักที่รับไปควรไม่เกินเท่าไหร่ ในกรณีแบบนี้ อาจจะมีญาติหรือเพื่อนบ้าน มาอาศัยเล่นด้วยครับ ถ้าน้ำหนักเกิน ห้ามนะครับ นะฮะ 8. ควรฉีดน้ำยาหล่อเย็นหรือสเปรย์ทุกๆ 1-2 เดือน เพื่อให้สายพานลดการเสียดสีกับไม้กระดานไม่เกิดความร้อนอย่างชัดเจนครับ 9. กรณีสายพานเบียดหรือเบี่ยง ไปข้างใดข้างหนึ่งเยอะจนเกินไป ให้ท่านปรับลู่วิ่งโดยทันทีตามคำแนะนำโทษนะครับ ตามคำแนะนำ จากทางร้านที่ให้ไปข้างต้น หรือ ถ้าทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ ให้โทรหาเจ้าหน้าที่ครับ 10. ไม่ควรเอามือ ไปค้ำหรือโหนบนแขนบนลู่วิ่งโดยเด็ดขาดครับ หลักๆที่กล่าวมา 10 ข้อนี้ เบื้องต้นครับ จากคำแนะนำร้าน เอ็นเจ ฟิตเนส สุราษฎร์ธานี ติดกับสุราษฎร์สุขภัณฑ์ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ